มาทานกุ้งเต้นด้วยกันเด้อจ้าทุกคน กุ้งเต้นกุ้งเต้น
อืม
เอาเต้นออกจากถ้วยแล้วค่ะ เอาน้องเจริก้าไหนกุ้งเธอ กุ้งเต้นของเราแซ่บๆเลยจ้า ขอชิมจักหน่อย ว่าอ้าว <laughs> แซ่บอยู่บ่
อืม อร่อยไหม
อร่อยสิจ้า
มันกระโดดใหญ่เลย
เต้นอยู่ในปากแล้วทีนี้
โอ้ฟ้าร้อง
ใช่ฝนตก ถึงบ้านพอดีฝนตก เจ๊กินดิจ้ะ ระวังเผ็ดนะจ๊ะ นี่ค่ะน้องเจสสิก้าเด็กลูกครึ่งกินกุ้งเต้นเป็นด้วยนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างจ้าเผ็ดมากเลยพี่เจสสิก้าบอก
มันเต้นอยู่ในปากด้วย
อ้าวฝนตกโชคดีของฉันมากเลย ฉันมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะอ้าวนู่นกุ้งมันเต้นออกไปจากจานแล้วน้องเจสสิก้า กินเลยจ้าคำที่สองพี่เจสสิก้าจะรู้ว่ามันเผ็ดมากนะจ๊ะทุกคน โอ้ยเผ็ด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 แต่ก็แซ่บอยู่จ้า